อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นบอกว่าปีนี้สำหรับงานของช่องสามงานฟุตบอล
ค่ะ
คือเบลได้อยู่สีเดียวกับพี่โป๊ปใช่ไหม
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เหรอ
จากที่ทางรายการบอกค่ะเพราะว่าเบลก็ไม่รู้ว่าตัวเองอะอยู่สีอะไรสีฟ้าค่ะ
จริงเหรอ สีอะไรอ่ะ สีฟ้ากับโป๊ป
ใช่ค่ะ
อืมเกิดอะไรครับ
ค่ะ คือกับพี่โป๊ปแฟนๆก็ลุ้นเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีโอกาสเป็นมากกว่าพี่น้องไหมคะ
โอ้โห <laughs> คำถามแรกตรงไปตรงมา
ใช
ตรงไหมตรงไป่ตรงมาไหม
มาก <laughs> เอ่อก็คือถ้าสำหรับตอนเนี้ยก็เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานนั่นแหละค่ะ
แล้วถ้าตอนอื่นล่ะแล้วตอนอื่นน่ะตอนอื่น
ทำไมต้องใช้คำว่าตอนนี้เออใช่กันเลยถ้าตอนอื่นอ่ะมันมีโอกาสจะดีอย่างเงี้ยไม่ได้ปิดจะดิ
มันยังไม่ได้มีตอนอื่นไงมันยังไม่ไม่ มันยังไม่มีจังหวะแบบอย่างนั้นเกิดขึ้นค่ะ
อื ม
อืม
อืม
แต่ว่าเราแบบเป็นสายธรรมะอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบธรรมะจัดสรรมะ
เอาจริงๆก็มีเรื่องมี topic ที่สามารถคุยกันแล้วรู้เรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเบลก็มีเหมือนปรึกษาเรื่องธรรมะกับพี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
อ
อย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนมากมันจะเป็นแบบ
ื ม
แค่นั้น
นี่ไงเป็นคนเชื่อหรือหมอดูใช่ไหม
<laughs> เชื่อเรื่องหมอดูไหมเหรอแล้วแต่
จริงเหรอแต่เห็นหมอดูบอกว่าปีนี้เนี่ยเบลจะมีแฟน
แล้วแต่ค่ะ อุ้ย แต่ว่านี่เพิ่งต้นปี ยังมีเวลาอยู่
จริงป่ะอ่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้ค่ะ
อุ้ยชิ้นนั้นดูดูน่าอร่อย
<laughs> อะไรนะแต่งเลยเหรอ พูดอะไร พูดอะไรบ้าเหรอ อ้อนนะ
อ้อนเลยฮะ
อุ้ยได้ใช่ป่ะ
อ๋อ พี่โป๊ปเบลล่าครับผมจะประมือหน่อยฮะ เอาล่ะ เมื่อกี้พี่โอแบบว่าฟินสุดๆไปแล้ว อยากจะให้ทุกคนได้ร่วมลุ้น